ชนะเบอร์ลี่ 3-2 แต่แค่ชัยชนะไม่ได้ทำให้ชีวิตดีขึ้นเลย ปัญหามันยังติดตามอาโมริมตลอดเวลา ทั้งผู้รักษาประตูที่ทำผิดพลาดจนอยากถามว่ามึงเอามาเล่นทำไม และนักเตะบาดเจ็บที่ทำให้โค้ชต้องทนทุกข์กับการเปลี่ยนตัวบ่อยเกินไป ผู้รักษาประตูเหมือนเครื่องปัดบอลพังๆ เบอินดีและโอนาน่าเล่นเหมือนจะเก่ง แต่พอถึงเวลาใช้จริงทำลายทุกอย่าง เบอินดีปัดบอลพลาดแบบไม่ต้องมีคำบรรยาย ส่วนโอนาน่าก็ทำไมไม่ได้บอลสักที แมนยูคงต้องไปหาผู้รักษาประตูใหม่จากอันเวิร์ดให้เร็วที่สุด บาดเจ็บเหมือนเล่นเกมกัน คูนย่าเจ็บตั้งแต่ครึ่งแรก เมาก็ลามากับอาการบาดเจ็บ ทีนี้ก็คือเปลี่ยนตัวกันไปมาเหมือนเล่นเกมคอนโซล แถมเมนูที่ขอย้ายทีมก็กลับมาเป็นตัวสำรองเหมือนเดิม น่าจะไปเล่นที่อื่นเถอะ เซสโก้ ค่าตัวแพงแต่ต้องถนอม เซสโก้มีอาการตะคริวจากเกมแต่กับกริมสบี้ โค้ชต้องถนอมไว้ไม่ให้พังเป็นมากกว่านี้ แค่มีอาการเจ็บก็เล่นไม่ได้เลย เอาแค่เป็นตัวสำรองไปก่อนก็พอ อาโมริมยอมรับว่ารักนักเตะ แต่ก็ไม่แปลกถ้าจะเกลียดบ้าง เพราะทีมนี้เต็มไปด้วยปัญหาที่ไม่มีวันจบ ชนะเบอร์ลี่ไม่ได้ทำให้ดีขึ้น เพราะต่อไปต้องเจอแมนซิตี้และเชลซี ถ้าผ่านไม่ได้ก็คงตกเหว